โอเคผมมานะวันนี้ผมก็จะมาออกหมายนะ มากับเจ้ามือสอดของผมนะผมนี่นะ ตัวนี้เลยนะผม เดี๋ยวก็จะมามัดลูกดอกเลยนะ เอ้ย ผมยังไม่ได้ใส่กระบอกเลยเนี่ยว่ะชิบหายแล้วแม่ เอาไงวะเนี่ยยังไม่ได้ทำที่ล็อกสายเลย โอ้โหเวรกรรมจริง เดี๋ยวผมจะใส่ยังไงวะเนี่ย แล้วผมจะเหน็บสายยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวมัดเชือกก่อนนะครับผม โอ้โห เวรกรรมเลยกระบอกผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะก็เลยยังไม่ได้ทำที่ล็อกสายนะ ไม่ได้ทำที่เหน็บสายอ่ะ นี่นะ และได้ออกหมายมาแล้วด้วย แล้วก็จะม้วนอย่างนี้นะ ม้วนง่ายๆผมก็จะใส่ลูกดอกหน้าไกลนะผมไม่ใส่ในตัวไกลนะเพราะว่ามันจะหนีบสายนะผม หนีบสายแล้วมันจะทำให้สายขาดนะ ผมก็จะใส่หน้าไกลเลยนะผม นี่นะ ไอตัวที่ผมว่าใช่ไหมนะนี่ตัวนี้นะ ที่ว่าผมไม่ได้ทำตัวล็อกสายนะ โอเคเหน็บพอให้มันอยู่พอนะ แล้วก็ โอ้มันไม่อยู่กับผมนะ เฮ้ย เดี๋ยวมาซุ่มยิงปลาช่อนนะผม ขึ้นยางนะ โอเคมาแล้วนะผมปล่อยสายทิ้งเลย เดี๋ยวมาซุ่มยิงปลาช่อนตัวนี้นะ จะมาจอบยิงมันนะผม เห็นมันขึ้นตรงซอกนี้นะผม ไม่รู้ว่าจะเห็นมันหรือเปล่านะ เห็นไหมปลานิลเยอะเลย โอ้ชักเกอร์นี่ว่ะ โอ้ชักเกอร์นี่ว่ะ เดี๋ยววันนี้จะมา test มือสอดให้ดูนะผมนี่นะตัวนี้นะ ต้องใช้ความอดทนหน่อยนึงนะผม เฝ้ารอมานะการยิงปลานะผมไม่เหมือนการตกนะการตกเราก็หวดไปเลยนะครับ เดี๋ยวนั่งจอบนะ โอ้นั่งลงไม่ค่อยเห็นเลย โอ้โหยิงโดนปูนนะผมนะ ปลาช่อนขึ้นโผล่แล้วนะ จังหวะที่ผมนั่งลงพอดีนะผมนะ ลูกดอกงอแล้วมั้งเนี่ย ไม่งอนะ เดี๋ยวไปเข้าร่ม มานั่นนะเอาใหม่อีกรอบนะ ผมไม่ได้เอาตัวที่ล็อกสายมานะผมโอ้โหโคตรเซ็งเลยตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ลูกยางนะมันก็เลยแลดูนี่หน่อยนะ เดี๋ยวขึ้นยางใหม่ ใส่ safe นะ ดูขึ้นยางนะผมตัวมือสอด โอเคผมมาเดี๋ยวผมจะไปจอบยิงปลาช่อนอีกรอบนะ นานๆจะได้ออกหมายทีนะผม กด safe นะ ปลานิลก็เยอะนะผมตรงนี้นะตัวใหญ่แต่มันอยู่ปูนนะไม่เอานะผมจะเอา ยิงปลาช่อนนะ โอ้ไซส์ใหญ่เลยนะปลานิลนะผม ดูดิ ปากแดงเลย ยิง ผมจะเอาปลาช่อนนะ เดี๋ยวมันรอโผล่ขึ้นมาหน่อยนะ เดี๋ยวรอมันโผล่หน่อยนะครับผม มารีวิวเจ้ามือสอดอีกรอบนะ ดูมันจะโผล่ขึ้นมาว่าชักเกอร์ก็จะเอาชักเกอร์แล้วอะไรโผล่ผมยิงหมดนะ เห็นชัดแจ๋วเลยผมแว่นตัวนี้นะแว่นโพลาไรซ์ใหม่นะผม นี่นะเป็นแว่น ชิมาโน่นะครับผมโหแบรนด์นี้ทำออกมาดีไซน์ก็สวยครับผม นี่เลยนะ มีสองสีนะผมสีส้มกับสีดำนะผมเลือกมาเป็นเซต2ชิ้นนะโหมองงี้ถอดแว่นออกไม่เห็นเลยครับผม ใส่แว่นเข้าไปเอ้ยชัดแจ๋วเลย เห็นปลาลอยเลยนะ ดูว่าผมจะยิงมันจะโผล่ขึ้นมาให้ยิงหรือเปล่านะ มันจะไปโผล่มุมไหนวะ ต้องเลือกเอาสองมุมนะผม โอ้ชักเกอร์อีกแกไอตัวนี้อีกแก ชักเกอร์ผุดนะผม โอ้โหศูนย์กระเด็น เรียบร้อยนะ โดนนะเนี่ยปลาช่อนนะผม เรียบร้อย ช่อนใหญ่นะผมนี่ผมว่าแล้วว่ามันจะมีตัว นี่นะ โผล่ขึ้นมานะ โอ้โหไซส์ใหญ่เลยนะผม ขึ้นช้าด้วยนะเมื่อกี้นะ นี่นะผมโอ้โหไซส์เบลเลอร์นะ บอกแล้วมีปลาช่อนใหญ่นะผม โอ้ โหสวยๆเลยนะบนไซส์นี้นะ นี่นะ เดี๋ยวผมไปหาศูนย์ผมก่อนศูนย์กระเด็นนะเอ้ไม่ใช่ว่าศูนย์มันไอหลุดนะผมเพราะว่าผมไม่ได้หยอดกาวร้อนไว้ในศูนย์นะ เป็นไงผมนะดูดิ โหขึ้นช้าอย่างนี้โอ้โหบอกเลยมีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์รอดอ่ะบอกเลยแต่ขึ้นช้าอย่างเงี้ย ผมบอกแล้วมันมีตัวหนึ่งนะผมไม่ใช่ชักเกอร์นะเพราะผมเห็นเป็นปลาช่อนไม่ปลาช่อนก็ปลาดุกนะผม โอ้โหไซส์โลเลยนะตัวนี้นะดูดิ ยิงเข้าเงี้ยงเลยนะ โอ้โหสุดยอด ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะผมนะโอ้โหพลาดเลยนะผมตั้งกล้องแนวนอนนะผม เดี๋ยวผมไปหาศูนย์ผมก่อน <laughs> ศูนย์มันกระเด็นนะ โอ้นี่นะผมสุดจัด เข้าจุดน็อกเลยนะผม เว้ยลื่นลื่นลื่นไปไหนไปไหนไปไหน โอ้โห นี่นะผมมากับเจ้ามือสอดนะ ก็ได้ผลงานแล้วนะครับผมมือสอดผมนะ บอกแล้วว่าผมเห็นปลาช่อนนะผม นี่นะ ปลาช่อนไซส์โลนะผมนี่นะตัวนี้นะโอ้โหยิงเข้ากลางข้างเงี่ยงเลยนะผมขึ้นช้ามากนะตัวนี้นะผมมีโอกาสได้เล็งเลยอ่ะ นี่ครับผมมากับปีกคาร์บอนผมนะ ดูปีกครับผมแล้วก็กระบอกแต่งนะ ได้หนึ่งแต้มครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับนี่นะเจ้ามือสอดเลยนะผมสวยๆเลยนะใครสนใจทักแชท add ไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะครับผมตัวละ 2,990 เท่านั้นนะ แล้วผมจะใส่เป็นปีกกัดลายให้นะครับผมปีกนะ โอ้โหไซส์เบิ้มอ่ะดูดิ ผลงานจากเจ้ามือสอดนะนี่นะผมตัวนี้นะในราคา 2,990 บาทเท่านั้นนะครับผม ที่ศูนย์มันกระเด็นคือว่าผมไม่ได้หยอดกาวร้อนไว้นะเพราะผมตั้งผมจะเอาออกอยู่แล้วนะผมจะใส่เป็นกล้อง scope นะ ผมก็เลยไม่ได้หยอดกาวร้อนมันเลยกระเด็นออกนะผมมันไม่ได้ยิงว่าโดนศูนย์นะเมื่อกี้นะ เพราะว่าศูนย์ผมไม่ได้หยอดกาวร้อนไว้นะผมแค่เอา เหน็บลงเฉยๆนะครับผมเมื่อกี้นี่ ไม่ใช่ว่ามันยิงไปโดนศูนย์นะ ถ้าโดนศูนย์เมื่อกี้มันกระเด็นไปไกลกว่านั้นนะครับผม นี่ฝากไว้ด้วยนะกันนะครับ 2,990 บาทนะครับผม ใครสนใจทักแชทไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใส่เป็นปีกกัดลายให้นะปีกกัดลายสีขาวนะตัวนี้เป็นปีกคาร์บอนผมนะผมแต่งเองนะครับผม โอเคฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเข้ามานะสำหรับหน้าไม้ตัว 2,000 มีทุกตัวนะครับผมกำคอล่องนิ้วกำคอ CZ มือสอดคานเหวี่ยงนะครับผมผมจะแกะลาย checker ให้ตรงนี้เลยนะครับผม สวยๆเลยนะ เพิ่มเติมแกะลายให้นะ แกะลายให้ทุกตัวครับผมยกเว้นมือสอดนะ มือสอดไม่ได้แกะลายแต่จะใส่เป็นปีกกัดลายให้นะปีกตัวนี้นะครับผม ผมจะใส่เป็นปีกกัดลายให้นะ ในราคา 2,990 บาทเท่าเดิมนะครับผม โอ้โหดูดิสุดจ้า นี่นะผมมือสอดสวยๆเลยนะ ทรงนี้ผมว่าสวยมาก ใส่ปีกแต่งเข้าไปเนี่ยโอ้โหยิ่งสวยเลยครับผมดูปีก คาร์บอนนะผม นี่นะก็จะเป็นลายนี้นะ โอเคผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนี่ผลงานนะ แล้วก็กระบอกแต่งนะผมกระบอกลายพรางนะนี่กระบอกใช้งานได้ดีนะครับผม โอเคครับ มานั่นๆเดี๋ยวผมไปตามหาศูนย์ผมก่อนไม่รู้ ล่วงลงน้ำหรือเปล่าวะเนี่ยศูนย์หน้าด้วยนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันมีอีกตัวหรือเปล่านะนี่แหละมันกระเด็นลงนี้นี่ไม่น่าลงในน้ำนะผมโหดูปลาเพียบอะ เห็นแวบๆในนี้นะ ตรงไหนวะ รูอะไรวะเนี่ย ล่วงลงไหนวะ นานาเห็นไหม ล่วงลงน้ำเลยเหรอ ไม่น่าถึงน้ำนะ ผมมัวดูแต่ปลานะผมไม่ได้ดูศูนย์ผมนะ มันกระเด็นลงปูนก่อนนะผมเห็นเมื่อกี้นะ มันล่วงลงแถวไหนวะ ผมยิงอยู่นี่กระเด็นไปนี่ กระเด็นลงน้ำเปล่าวะ ไม่น่าลงนะผมนะ ที่มันกระเด็นไม่ใช่ว่ามันโดนศูนย์นี่เอานี่ไงเจอแล้วครับผม คือผมเสียบไว้เห็นไหมมันไม่มีรอยกาวร้อนเลยนะผมไม่ได้หยอดกาวร้อนนะผมเสียบไว้เฉยๆนะ ผมเหน็บไว้ในร่องเฉยๆนะมันก็เลยหลุดนะมันไม่ได้ไปโดนศูนย์นะครับผม ผมเหน็บไว้อย่างนี้เฉยๆนะนี่เนี่ย เหน็บไว้ประมาณนี้นะ ผมจะใส่เป็นกล้องนะผมกล้อง red dot ไม่ใช่กล้อง red dot นะเป็นกล้อง scope นะผม เดี๋ยวรอชมได้เลยนะว่ากล้อง scope ผมเป็นยังไงนะ มันเป็นกล้องที่แบบยิง สำหรับการยิงปืนจริงอะ่ะผมเอามาใส่หน้าไม้ดัดแปลงนะผม ก็เหลือตอนนี้ผมสั่งรางมาอยู่นะรางยังไม่มานะผมรางขาจับมันนะ โอเคครับผมเดี๋ยวใส่ถุงก่อน นี่นะผลงานนะโอ้โหขึ้นช้ามากเลยนะ ขึ้นแล้วก็ขึ้นปุ๊บแล้วมันก็ลอยแบบค่อยๆลงอ่ะ ผมก็เลยสับเลยนะ ได้โอกาสเลยนะผม นี่นะถุงมือที่ว่าผมว่านะผมนี่ก็คือแบบ มันใช้งานไม่จับปลาได้ไม่ขาวนะผมเราก็สามารถล้างน้ำแล้วมันก็แห้งไวมากนะมันไม่ได้อับ มันก็ไม่อับนะผมถุงมือที่ผมใช้นะ กัน UV ได้ 100% นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาจอบดูอีกตัวนะเผื่อมันมีนะ ตัวนี้ผมก็จะใส่ถุงไว้นะเอาไปให้ป้านะ นี่นะโอเค ผมก็จะใส่ถุงไว้ให้ป้าผมนะ ไปให้ป้ากับให้อานะผมเผื่อแกอยากกินปลาช่อนนะผมไม่ได้ยิงทิ้งยิงขว้างนะผมกินยิงแล้วผมเอาไปทำอาหารกินนะไม่ดราม่านะเพราะผมไม่ได้ยิงเวลาผมยิงปลาจริงๆผมไม่ได้ยิงเล่นนะผมยิงแล้วผมเอานะ ผมไม่ได้ยิงแล้วทิ้งนะผม นี่ใส่กระบอกแต่งนะ <coughs> นี่นะผมมือสอดนะ สวยๆนะผมโคตรชอบอ่ะยิงโคตรดีครับผมออกโคตรดีลูกพุ่งออกดีมาก โอเคเดี๋ยวมาดูอีกรอบนะรอบนี้ศูนย์ผมจะกระเด็นไปไหนวะเนี่ย เอาออกเลยดีกว่าวะออกไหมวะ เดี๋ยวเอาออกเลยนะผมเดี๋ยวมันกระเด็นนะเพราะผมไม่ได้เสียบไว้นะ โอเค วางไว้นี่นะโอเคมา โอเคผมแล้วนะกลับดีกว่า ได้เทสแล้วมือสอด เทสมือสอดแล้วมา นี่ก็จะเที่ยงแล้วนะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะผมก็จะมารีวิวเทสมือสอดให้ดูเฉยๆนะ ก็ได้ผลงานมาตัวหนึ่งนะผม เป็นช่อนนะช่อนไซโลเลยนะผมนี่นะ กลับดีกว่า ผมต้องไปทำธุระต่อนะ เอ้ยไปทำลำโพงต่อนะผมช่วยพี่นะ แล้วก็จะเอารถไปเปลี่ยนยางด้วย เดี๋ยวกลับก่อนดีกว่า มา ก็เดินลุยน้ำไปเลยนะผมจะเดินลุยน้ำนะ โอ้โหดูปลา เป็นนิล เพียบอะ ก็เดี๋ยวโดนพม่าเอาไปกินหมดครับผมไม่ทันได้โตหรอกพวกปลานิลอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็เอาแหมาหว่านจนหมดนะครับผม นี่มาเดี๋ยวผมจะมาเทสรองเท้าสวยๆนะครับผมเนี่ย เป็นรองเท้า ทรง มันเป็นรองเท้าทรงไอ้นี่ละเขาเรียกว่าทรงผ้าใบนะผมแต่เป็นเปิดส้นนะ นี่นะผมเดี๋ยวนี้ก็ทำอะไรก็ทันสมัยไปหมดเลยนะ นี่นะผมใครสนใจก็ ใส่เท่ๆสวยๆใส่เที่ยวใส่ออกหมายได้นะ อ่ะโอเคครับผมกลับครับผมเดินลุยน้ำไปเลยนะ นี่นะผมมือสอดผมนะ ใครสนใจก็ทักแชทแอดไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นทรงมือสอดทรงกำคอล่องนิ้วทรงCZ กำคอคลาสสิกหรือว่าคานเหวี่ยงผมก็มีนะ ในราคา 2,990 บาททุกตัวนะครับผม แล้วก็จะแกะลาย checker ตรงนี้ให้นะลายกันลื่นนะครับผม แต่ตัวมือสอดไม่ได้แกะลายให้นะแต่จะเป็นปีกกัดลายให้เดี๋ยวจะใส่เป็นปีกกัดลายให้นะครับผม ใครสนใจก็ลองทักแชทเข้ามาผมได้เลยนะหรือว่าดูหน้าช่องผมได้นะว่าสินค้าเป็นลักษณะไหนนะครับผม อ๋อ โทรศัพท์เข้าครับผม แป๊บแป๊บใครโทรมาวะ โอ้ โหครับ ครับผมพูดสายอยู่ครับ ผมขอเป็นวันที่10ได้ไหมครับเดี๋ยวผม ออกค่าปรับให้เลยก็ได้เพราะว่า มัน ใช่ครับเพราะว่าตังมันเลื่อนไปออกวันที่10แล้วครับ โอ้ ได้ครับได้ ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมแล้วนะ โอ้โหรองเท้าลื่นนะ ชิบหาย โทรศัพท์ก็ตก เฮ้ยปลาถุงขาดเลย งามไส้เอ้ย เชี่ยจริงๆเลย หาถุงใส่ใหม่กัน ว่าจะเดินขึ้นเนินนะใกล้จะถึงแล้วนะ ขาดครับผมไป ลื่นนะ ทำไมมันนิ่งจังวะ ทุลักทุเล เอามาครบป่าวะเนี่ย รองเท้าลื่นนะ มันก็ชันเกินนะ เอา ศูนย์หลุดอีก นี่นะครับผมผลงานกับการออกหมายนะ มันก็ทุลักทุเลหน่อยนะ กว่าจะได้แต่ละคลิปแต่ละตัวนะครับผม นี่สภาพ โอ้ ไปครับผมกลับบ้าน โอเคครับผมจะฝากไว้ด้วยนะครับผมจะเจอกันนะ เดี๋ยวใส่ศูนย์กัน ไม่ได้หยอดกาวร้อนไว้เฉยนะผมศูนย์ผมไม่ได้ว่ามันหลวมมันหลุดอะไรนะ ไป นี่ก็จะเอาปลาไปให้ป้าผมนะ แลกกับยางเส้นหนึ่งนะผมต้องไปเปลี่ยนยางนะยางผม รั่วนะแล้วก็แตกด้วย ผมจะเอาปลาไปแลกแก มีอะไรลืมปะวะ ลืมก็ไม่มาเอาแล้วครับผม ของเต็มกระเป๋าเลยนะ ข้อ หมวก2ใบนะ ก็ ใหญ่ทะไปหมดเลยนะ โอ้โหเต็มทุกที่ครับผม ไม่มีที่ไว้เลย อ่ะห้อยไว้นี่แล้วกัน แล้วก็ช่อนตัวหนึ่ง เดี๋ยวหาถุงใส่ดีกันไม่มีที่จับว่ะ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกลับแล้ว